รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายของ bet หกสิบนะครับ อ้าว มาแล้วครับ รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ครับ ตอนนี้ เป็นเงินรางวัลก้อนโตครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Slot game วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับทุกคน Slot game ก็เลยนำเกมที่เข้ากับธีมมานะครับ เกม Thai River Wonder นะครับมหัศจรรย์แม่น้ำไทย ก่อนจะไปเริ่มเกมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Slot game ด้วยนะครับ ไปกันครับทุกคนไปลอยกระทงกันมาหรือยังเป็นยังไงบ้างครับ พูดคุยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ วันนี้ Slot game พกทุนมา สามพัน บาทครับ เราก็จะล้างเกลือกันไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ ล้างเกลือก่อน สิบ รอบ ไปกันครับ ล้างไปชิวๆนะครับ ชิวๆ มาแล้วหนึ่งบาทครับหนึ่งบาทหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ ทุกคนก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ใต้คลิปได้เลย ทุกคนไปลอยกระทงที่ไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ พูดคุยกันหน่อยนะครับ ไปครับ ล้างเกลือเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะใส่ bet สิบไปเลยครับ bet สิบ ไปกันครับสิบรอบ จังหวะนี้จะแตกหรือเปล่า จะมาหรือเปล่านะ ไปกันครับ bet สิบครับ สบายๆเกมนี้ เกมนี้ก็เป็นเกมที่คนเล่นกันเยอะครับ เกมฮิตเหมือนกันนะครับ อ่า มาแล้ว มาแล้วครับ แตกแล้ว เจ็ดสิบสอง บาท อ่า ไปกันต่อ นี่ไปกันต่อเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ อือหือ เริ่มมาก็แตกรัวๆนะฮะ ถึงจะแตกไม่เยอะแต่ก็แตกรัวนะครับ ไปกันต่อครับ เราก็จะเพิ่มไป bet สามสิบนะครับ bet สามสิบไปสิบรอบครับ ยาวๆ มาดูกันว่า bet สามสิบจะมาหรือเปล่า มาแล้วครับ มีวายมาครับ bet สามสิบของเราไม่มานะครับ ตอนนี้ โอ้โห รอบหลังฮะ เปิดไปอีกรอบเป็น bet สี่สิบครับ bet สี่สิบ อืมมาแล้วครับมาเรื่อยๆครับตอนนี้ มี combo combo ใหญ่ไหมไม่มาครับ ไปครับเหลืออีกหกรอบครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ โอ้โหพอ bet สี่สิบเท่านั้นแหละก็ไม่มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ bet หกสิบเลยนะครับเพิ่มไปทีละยี่สิบ ไปกันครับ bet หกสิบครับจะมาหรือจะไปตอนนี้มาดูกัน ไปครับไปเรื่อยๆตอนนี้เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ มาแล้วครับตอนนี้ได้มาแปดร้อย โอเคครับตอนนี้เหลืออีกสองรอบครับสองรอบ ไปครับจะมาหรือเปล่ารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายของ bet หกสิบนะครับ อ้าวมาแล้วครับรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ครับตอนนี้ เป็นเงินรางวัลก้อนโตครับ โอ้โหอ่ะทะลุไปเท่าไหร่ครับทะลุไปเท่าไหร่ เป็น super mega ครับ หกพันห้าร้อย บาท โอเคเลยนะครับตอนนี้ ไปครับไปกันต่อครับตอนนี้ต้องขยับไปที่ bet ร้อยแล้วจะมาหรือเปล่า bet ร้อยจะมาหรือเปล่า bet ร้อยต้องมาแล้วนะครับตอนนี้ ไปกันครับ bet ร้อยตอนนี้ bet ร้อยไม่มาเลยนะครับ bet ร้อยไม่มาเลย โอ้โหตอนนี้ ตอนนี้ไปกันต่อ อันนี้ต้องลดลงมาแล้วนะครับลดลงมาแล้ว เป็นที่ bet ห้าสิบดีกว่า bet ห้าสิบไป ไปกันครับ bet ห้าสิบ มีลุ้น scatter ครับ มาไหมครับอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวจะมาหรือเปล่า อืมไปกันครับ โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้ combo ต่อเนื่องครับ combo รัวๆครับ มีวายมาอีกแล้ว อีกรอบ เป็นยังไงฮะ เป็นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ ไปกันนะครับ ไปกันต่อ เจ็ดรอบ ไปกันนะครับ สี่ อีกสี่รอบจะมาหรือเปล่า อีกสี่รอบจะต้องมาแล้วล่ะครับเนี่ย ไปครับ อีกรอบสุดท้าย อีกรอบสุดท้ายมีลุ้น scatter ครับ scatter จะมาหรือเปล่าตอนนี้ ตอนนี้มาแล้วสี่ตัวครับ อ่า มาแล้วสี่ตัวครับ มาแล้วสี่ตัว ไปกันเลยครับ เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย ตอนนี้ได้ฟรีสิบเอ็ดรอบนะครับ ไปครับคูณสี่ครับคูณห้าต่อ ไปฮะรอบนี้ได้สี่ร้อยสี่สิบบาท อ้าว ไปกันต่อ ไปกันต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้เหลืออีกสามรอบครับ จะได้เท่าไหร่ครับ ได้มาแล้วครับ เจ็ดร้อยยี่สิบบาท อ่า ไปกันต่อเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ อืม สองร้อยหกสิบบาท ไปครับ ไปกันต่อ รอบสุดท้าย โอเคครับ เป็นเงินรางวัลรวม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ โอเค สุดยอดมากเลยฮะ ตอนนี้ได้ เงินมานะครับ เป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โอ้โห สุดยอด ตอนนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง slot game ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าช่อง slot game จะเอาเกมอะไรมาเล่นอีกรอบนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ รอดูกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ